BM เปิดตัว LCI G20 320d Sport ราคาเหลือประมาณ
อืม
2,390,000 บาท
ใช่
ซึ่งในมุมหนึ่งมันก็ถูกกว่าตอนช่วงเปิดตัวตอนนั้นที่เป็น 320d Sport เหมือนกัน ตอนนั้นน่าจะสัก2.8 ล้าน 289ด้วยใช่ไหมหรือ279ประมาณเนี้ย
เออ ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่หมายถึงตัวก่อน LCP LCI ใช่ไหม
อืมก็ตอนเปิด2020 อ่ะ
เออ เออนั่นแหละ
ก็ราคาหายลงไปตั้ง400,000
อืม
ก็คิดว่า
ซึ่งช่วงแรกตอนนั้นนะมันเป็นตัว
เนี่ย
CBU
อืม
ตัว PLCI อ่ะ
อืม
อืม แต่ตอนนี้มันเป็นตัวประกอบไทยหมดแล้ว
อืม
ก็พอมันปรับเป็นตัว LCI ปุ๊บมันก็มี 320D M Sport ใช่ไหม
อืม
30E M Sport
อืม
เออ
330i ด้วย ตอนเปิดพร้อมมาคู่กันมั้งกับ 320d ตอนแรกเลยอ่ะ
อ๋ออันนั้นตัว PLCI
อืม
เออนั่นเก่าละ
อืมอืม
นั่นเราไม่ต้องไปพูดถึงนะตัวนั้นเก่า
ไม่แต่มุมคนซื้อทั่วไปก็จะบอกเฮ้ยโหถูกลงตั้ง400,000นึกออกไหมแล้วราคาแบบอ้าวก็ 320d Sport เหมือนกัน ใหม่กว่าด้วย
อืม
อืม
คือต้องเข้าใจว่าBM อ่ะเขาใช้วิธีแบบ อยากให้เปิดตัวรถในไทยเร็วๆนะเขาก็จะดึงตัว CBU เข้ามาก่อน
อืม
ก็คือเอาตัวนำเข้าเข้ามาก่อนซึ่งมันก็ ราคามันจะสูงนิดนึงแต่ว่าเทียบกับออปชันอ่ะมันจะ น้อย
อืม
หลังจากนั้นเนี่ย พักประมาณ สักทิ้งไว้เฟสหนึ่งอ่ะเขาก็จะเริ่มเปิดตัวประกอบไทย ซึ่งราคาก็จะถูกลงนิดนึงแต่ว่าสิ่งที่ได้คือออปชันเยอะขึ้น
อืม อืม
เออออปชันเยอะขึ้นมากๆเลย แต่เป็นตัวประกอบไทย อ่า อันนี้คือตระกูลที่เป็น PLCI นะ
อืม
เออพอเป็นตัว LCI ปุ๊บเนี่ย ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยเอา ตัวประกอบนอกเข้ามาแล้วก็คือประกอบไทยเลยทันที
อืม
เออพอเปิด LCI มาก็เป็นตัวประกอบไทยเลยก็จะมี 330 E M Sport 320D M Sport ก็คือจะมีแต่ตัวที่ใส่ชุดแต่ง
อืม
M Sport ถ้าไม่นับตัว M340i ที่เป็นเครื่อง 60 นะ
อืม
เออแล้วทีเนี้ยด้วยสไตล์ของรถยุโรปทั้งเบนซ์ทั้ง BM ก็คือ ช่วงปลายอายุโมเดลเนี่ยเขาจะเพิ่มตัวถูกเข้ามา
อืม พูดนี้ก็หมายความว่า
เพิ่มตัวถูกหนึ่ง
พูดหมายพูดแบบนี้ก็หมายความว่าปลายแล้วตัว G20
ใช่
อืม
ถูกต้องนี่ LCI อ่ะมันทำตลาดมา3 ปีแล้วมั้ง2 ถึง 3 ปีแล้วมั้ง
อืม
เออตัวที่ LCI แล้วอะนะ
อืม
เออก็ถือว่าปลายโมเดลเต็มทีตัวนี้ ก็เป็นตัวที่ตัดออปชันเนอะถือว่าเป็นตัวที่ตัดออปชันเป็นตัวประกอบไทยที่ตัดออปชันเน้นราคา
อืม
เข้าถึงง่าย2 ล้าน
อืม
3ใช่ไหม
อืม ควรไหมควรไหมควรซื้อไหม
นะ สำหรับใครที่อยากเล่น อยากที่แบบว่าเอ้ยอยากเล่นรถยุโรป เข้าไปดูแบบเอ้ยเล็งไว้อยากได้ซีรีส์2 220i อย่างเงี้ย
อืม
เออตอนเนี้ยมันก็มี option เพิ่มคุณเพิ่มตังค์อีกนิดนึงสองสามแสน
อืม
ซึ่งสองสามแสนนึงไอ้คุณอาจจะผ่อนเดือนหนึ่งเพิ่มไม่กี่บาทอะไรแบบเนี้ยคุณก็ขยับไปเล่นซีรีส์3ได้ คุณได้เครื่องดีเซล
อืม
แทนที่จะเป็นเครื่องเบนซินประหยัดกว่าแรงกว่าอะไรแบบเนี้ย
อืม
เออก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับใครที่อยากจะ ขยับไปเล่น รถยุโรป
อืม
ถ้าใครใช้รถญี่ปุ่นอยู่อะไรแบบนี้
อืม
เออ
แล้วซึ่งถ้าจะเล่นรถยุโรปมันต้องเล่นเครื่องดีเซล
ใช่จริงๆถ้าเล่น BM จริงทั้ง BM ทั้งเบนซ์อ่ะเออถ้าแนะนำก็เล่นเครื่องดีเซล
งั้นนะ จากใจ
ก็สบายใจกว่า
อืม
เทียบกับตัวที่เป็น plug-in hybrid ต่างๆทีนี้มาดูออปชันกันบ้างดีกว่า
อืม อืม
จริงๆโดยปกติอ่ะ BM เขาจะอัปเดตไวนะเขาจะใส่โบรชัวร์เข้าไปใน นี่แหละในเว็บละ
อืม
แต่นี่ยังไม่ใส่
ยังไม่เปิดอ่ะจริงๆพูดจริงๆก็คือจะมาในงาน BM Expo ซึ่งมันจะประมาณสุดสัปดาห์หน้า
อ่า อืม
อืม
แต่นี่มีไฟล์ โบรชัวร์เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ออปชันหลักๆของตัว 320d Sport มีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยตัวที่หายไปก็คือชุดแต่ง M Sport จากเดิมเนอะที่ ซีรีส์3มันจะมากับชุดแต่ง M Sport เท่านั้นเนี่ยตัวนี้ไม่มีละ มันกลายเป็นชุดแต่ง ก็คือชุดแต่งสปอร์ตเป็นชุดแต่งธรรมดาเลยพูดกันง่ายๆแล้วก็ออปชันรวมๆก็
อืม
ถือว่าหายไปค่อนข้างพอสมควรทีเดียวไฟหน้าจาก Adaptive LED อันนี้เป็นแบบ LED ธรรมดา แต่ก็ยังดีที่มีระบบไฟสูงอัตโนมัติ High Beam Assistant มาให้ แล้วก็ อ่ะยังมีไอ้นี่มาด้วยนะประตูท้ายไฟฟ้าก็มีมาให้
อืม
ระบบ Driving Assistant มีให้ Head Up Display มีให้ ระบบช่วยนำรถเข้าที่จอดอัตโนมัติมีให้เป็น Parking Assistant แต่ไม่ใช่รุ่น Plus
อืม ไม่ใช่รุ่น plus
ส่วน ใช่คือรุ่น Plus เนี่ย
ขยาย
มันจะเป็นแบบว่า สามารถ กดปุ่มแล้วรถมันจะจอดเองเลยคุณไม่ต้องเข้าเกียร์คุณไม่ต้องเหยียบเบรก ไม่ต้องเหยียบคันเร่งใดๆทั้งสิ้นรถมันจอดให้อัตโนมัติ แต่พอเป็น Parking Assistant ธรรมดาเนี่ยมันคือ คุณยังต้องประคองเบรกอยู่นะเพียงแต่ว่ามันจะหมุนพวงมาลัยให้
อืม
เท่านั้นเอง
อืม ก็ประมาณนี้
แล้วก็
อืม แต่เอาจริงๆก็คือ
แล้ว
ออปชันมันก็ ที่ตัดมันก็ถือว่าเป็นออปชันที่แบบดูเกินความจำเป็นไปนิดปะ
ก็ ประมาณนั้นประมาณนั้นคือถามว่าไม่มี option พวกนั้นนะรถมันก็วิ่งได้อะนะ
อืม
แต่บางคนก็รู้สึกว่าเอ้ย ซื้อ ซีรีส์สามทั้งทีป้ายแดงทั้งทีอะไรเงี้ยเขาก็อยากได้ option เต็มๆทุก
อืม
เออ
อืมอืม
นั่นแหละแต่ทีเนี้ย main หลักเลยนะคือรุ่นพวกเนี้ยมันเป็นรุ่นที่เอาไว้ ดึงลูกค้าเข้าโชว์รูม
อืม
หมายความว่า เอ้ย ลูกค้าเห็นแล้วนี่ว่าเอ้ยซีรีส์สามมันแค่2 ล้านต้นเอง2.3 ล้าน
อืม
เฮ้ยไหนลองแบบวิ่งเข้าโชว์รูมดีได้ส่วนลดเท่าไหร่อะไรแบบเนี้ย แล้วพอเข้าโชว์รูมปุ๊บเนี่ย เซลล์ก็จะ offer แบบเอ้ยเนี่ยพี่ 320d Sport ออปชั่นมันแทบจะไม่มีอะไรเลยนะ ลองแบบอัปเกรดไหมเพิ่มยอดผ่อนต่อเดือนหลักพันอะไรเงี้ย
อืม
เออลองดูแบบ 320d M Sport ไหมหรือว่า 330e M Sport ให้ดูหนูทำส่วนลดให้พี่เต็มที่เลย
อืม
เยอะกว่าที่พี่ได้ในรุ่นสปอร์ตธรรมดาอีกคุณพี่เพิ่มตังค์อีกแค่แบบไม่กี่พัน ถือเป็นกลยุทธ์ช่วง
อืม
ปลายโมเดล
อืม
ที่แบรนด์รถยุโรปเขาชอบทำกัน ประมาณนี้ประมาณนี้
อืม อืมอืมแต่จริงๆดูจากภาพเลยอะที่เห็นมาที่เขาส่งมา official ก็แบบ ดูดีอะ
อืม
เออบอกข้างในสีน้ำตาล
เออเออใช่จะได้บอกสีน้ำตาลแล้วก็ถ้าจำไม่ผิดตัวถังอะมันจะมีแค่สีขาวกับสีดำเนาะ
อืมใช่สองสีเลย
สีขาว Mineral White Metallic แล้วก็สีดำ Black Sapphire Metallic ข้างในก็จะเป็นเบาะ
อืม
Vernasca สีน้ำตาล
อืม อืม
ซึ่ง Vernasca นี่เข้าใจว่าน่าจะเป็นหนังเทียมนะ
อืม
เออ น่าจะเป็นหนังเทียมไม่ใช่หนังแท้
เหรอ
ใช่
อืม โอเคก็โดยรวมประมาณนี้แหละ
โดยรวมประมาณนี้2.3 ล้านรวมแพ็กเกจ ไม่ใช่สิต้องพูดเต็มๆ2.3 ล้านเท่าไหร่นะ
239
สอง
อืม
ศูนย์
อืม
2,390,000
อืม เหมือนเรายังโดนหลอกเลยเวลาเราพูดก็2.3 ล้านแต่ความจริงก็คือ2.4 ล้านนะ อืม โอเค
จริง